มาสักการะรอยพระพุทธบาทนะคะ ด้านหน้านะจ๊ะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ จะพารอยพระพุทธบาทจะอยู่ด้านบนนะ ร่มรื่นมาก อันนี้พระสังกัจจายน์องค์ใหญ่นะคะ โอ้ย ร่มรื่นมาก ฟังจากเสียงจากแมลง โอ้โห อุ้ยผีเสื้อน่ารักมาก นี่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  เอ้ย สวยสีเหลือง สีเหลือง มีพระองค์ใหญ่อีกนะ อ้ายถวาย มีลิงถวายน้ำผึ้งด้วย พระป่าเรไร ซ้ายช้างขวาลิงถวายน้ำผึ้งนะ ร่มรื่นมากเลยขอบอก ข้างหน้านี่น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้มีของ คาถามหาจักรพรรดินะ สาธุค่ะ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างนะคะ สวยไหม สวยมากเลยอะ นี่ด้านข้าง เข้าไปด้านในกัน ฮ่าล็อกล็อกล็อกด้านนี้ล็อกอะ น่าจะล็อกเข้าไปไม่ได้ โหด้านในสวยมาก อันนี้จุดชมวิวนะคะ จะพามาดู สูงนะบอกเลย